นี่เราผิดตรงไหน แล้วมาตรฐานที่พี่รปภ.พูดถึง มันคือมาตรฐานอะไรกันนะ
ก็มาตรฐาน OECD มาตรฐานสากลที่ทุกคนยอมรับไงครับ มา เดี๋ยวเราช่วยคุณเอง ยินดีต้อนรับสู่ OECD ที่ที่ช่วยให้คุณกำหนดมาตรฐานและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มาครับ ผมจะพาไปดู เมื่อตลาดมีมาตรฐาน พ่อค้าแม่ค้าก็ยิ้มได้ สินค้ามีคุณภาพได้รับการตรวจสอบ ใส่ใจแรงงาน ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยต่อผู้บริโภค โอกาสทางธุรกิจเพิ่มขึ้น รายได้ก็เพิ่มตาม
และครูกับนักเรียนล่ะครับ
การแข่งขันวันนี้มันสูงกว่าที่เคย ไม่ว่าจะเมืองหลวงหรือชนบท เราอาจจะช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษา สนับสนุนครูให้สอนได้เต็มศักยภาพ พร้อมพาเด็กไทยก้าวสู่เวทีโลก อาชีพใหม่เกิดขึ้นทุกวันนะครับ แต่ยังมีอีกหลายอาชีพที่ยังไม่ได้รับการคุ้มครองขั้นพื้นฐาน ดูอย่างพี่คนนี้สิ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ใครจะดูแล ประกันที่ไหนจะจ่าย เราจึงมุ่งสร้างสังคมที่เป็นธรรมให้กับคนทุกกลุ่ม ไม่ว่าจะเพศไหนทำงานอะไร ก็ต้องได้รับการคุ้มครองเท่าเทียม
มันฟังดูดีมากเลยนะครับ แต่มันจะเป็นไปได้เหรอครับ
เป็นไปได้สิ แต่อาจต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ การมีมาตรฐานใหม่คือการปรับตัว เปิดโอกาสให้สิ่งใหม่ๆ เพื่อที่เราจะได้ยืนอยู่บนเวทีโลกอย่างภาคภูมิ เข้าถึงข้อมูล เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ อาจจะฟังดูยากหน่อย แต่ไม่ต้องห่วง OECD ทำงานร่วมกับประเทศต่างๆ มาเพื่อยกระดับมาตรฐานชีวิตและสังคมมานานกว่า 60 ปี เราจะช่วยคุณเอง OECD มาตรฐานใหม่เพื่อชีวิตคนไทยที่ดีขึ้น